Good morning, my student ประถม three. Are you ready? Uh, English today. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันต่อจาก yesterday เมื่อวานที่เราเรียนไปนะคะนักเรียน เรายังอยู่ที่ unit six Free time นะคะหรือ Sport and Hobby โอเค Are you ready? คราวนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะนักเรียน นักเรียนคงจดลงสมุดจดศัพท์ของนักเรียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ โอเค นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ โอเค sport sport อ่า กีฬาใช่ไหมคะ คำศัพท์เกี่ยวกับกีฬานะคะ แบดมินตัน แบดมินตัน ก็คือไม้แบดมินตันนะคะ racket racket ไม้ตีนะคะแบดนะคะ table tennis table tennis ปิงปองนะคะ bat bat ก็คือไม้สำหรับตีปิงปองนะคะ baseball baseball กีฬาเบสบอล mitt mitt ก็คือ ถุงมือที่ใช้เล่นเบสบอลนะคะ ต่อไปเป็น hobby hobby งานอดิเรกนะที่เราทำยามว่างนะคะ ก็มีอะไรคะ collecting stamps stamps ก็คือดวงตราไปรษณียากรนะคะ อัลบั้ม อัลบั้ม ก็คืออัลบั้มที่ใส่เก็บ นะคะ ของสะสมของเรานะคะ Fishing fishing ตกปลานะคะ cooking cooking ปรุงอาหารนะคะ reading reading การอ่าน playing playing การเล่นนะคะ แล้วแต่ว่า playing football playing playing volleyball ก็ได้นะคะ swimming swimming กีฬาว่ายน้ำ อันนี้คือ free time free time ชื่อหน่วยของเรานะคะก็คือ เวลาว่างนะทำอะไรเหมือนกับ hobby นะคะ โอเค คราวนี้จะทบทวนบทสนทนาที่นักเรียนได้อ่านไปคราวที่แล้ว นักเรียนได้ไปอ่านไหมคะ นะจะเรามาลองอ่านทบทวนบทสนทนานะคะ ของชั่วโมงที่แล้ว โอเค โอเค Mark, what sports do you like? May, I like football and badminton. What about you? Mark, I don't like sports. I like collecting stamps. It's my hobby. What's your hobby? May, my hobby is collecting stamps too. I have stamps from Japan. Mark, I have stamps from France. That's wonderful. Let's share. อันนี้ก็คือว่าชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องว่าคุณชอบกีฬาอะไรนะคะ What sport do you like นะคะ และการไม่ชอบ I don't like ไม่ชอบนะคะ Let's นะการทวนเรื่องการใช้ let's ก็คือเชิญชวนชักชวนนะ let's share เรามามาแบ่งปันกันมาแชร์กันนะคะ อันนี้สองคนนี้เขาแชร์เรื่องเอ่อการสะสมสแตมป์ของประเทศต่างๆนะคะ โอเค นักเรียนอ่านได้ใช่ไหมคะ Next อ่า Your homework นักเรียนเสร็จการบ้านของนักเรียนไหมคะนะการบ้านของนักเรียนที่นักเรียนทำนะคะในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ที่ทบทวนว่านักเรียนทำอะไรในยาม free time นะ What do you do in your free time? นักเรียนทำอะไรนะ You draw picture คืออะไรคะ Draw and write about the activities นักเรียนวาดภาพนะคะ วาดภาพสิ่งที่นักเรียนทำในยามว่างกิจกรรมนะคะ จะเป็นอะไรคะ Watching T V หรือ swimming playing football นะคะนั่นก็ draw picture วาดภาพ and color คือระบายสีให้สวยงาม and write sentence เขียนประโยคนะคะ อันนี้ครูของครูนี้เป็น example I like cooking. I like cooking อ่านักเรียนเขียนเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะคะนักเรียนนักเรียนก็ทำทีหลังก็ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ อ่า เราจะมาอ่านบทสนทนาในเรื่องใหม่กันนะคะนักเรียน เอาขอโทษค่ะ ไม่ใช่บทสนทนานะคะ เป็นเนื้อเรื่องว่า ใครทำอะไรที่ไหนนะคะ ในยามว่าง free time ของแต่ละคนนะคะ คราวนี้เรามาอ่านกันนะคะนักเรียน มาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ Are you ready? Okay. Today is Sunday. Lily, Judy, May, David, and Mark are free. They, what are they doing? นะคะเดี๋ยวเราลองมาแปลกันนะคะนักเรียน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ Lily, Judy, May, David และก็ Mark เนี่ย ฟรีก็คือ มีเวลาว่าง พวกเขากำลังทำอะไรกันหรือเรามาดูกันนะคะโอเค May อันนี้ May นะคะ May is playing tennis with her friend. May is playing May is playing tennis with her friend. May กำลังเล่นเทนนิสกับเพื่อนๆ กับเพื่อนของหล่อนนะคะ กีฬาที่เล่นคือของเขาคือ playing tennis. โอเค Next คนต่อไปนะคะ Judy is putting stamps in her album. Judy is putting stamps in her album. Judy กำลังทำอะไรกันนักเรียน ใส่ putting คือใส่สแตมป์นะดวงตราไปรษณียากรไว้ในอัลบั้มนะที่เก็บนะเป็นแฟ้มเก็บนะคะโอเค next อันนี้ Lily Lily is playing the piano. Lily is playing the piano. Lily ทำอะไรกันนักเรียนกำลังเล่นเปียโนใช่ไหมคะโอเคอ่า David is swimming. David is swimming. David กำลังทำอะไรคะว่ายน้ำกำลังว่ายน้ำต่อไปค่ะ Mark is in the kitchen. He is cooking. Mark is in the kitchen. He is cooking. Mark อยู่ในครัว เขากำลังปรุงอาหารนะคะ โอเค นักเรียนคงจำได้นะคะว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะ ทำอะไรบ้าง แต่ละคน free time ทำอะไรบ้างนะคะ คือในหน้า one hundred twenty-six and one hundred twenty-seven นะคะ แต่จะเราจะดูว่าแต่ละคนเนี่ยเขาทำงานอะไรบ้าง มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เดี๋ยวนักเรียนกลับไปอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว your homework อ่า นักเรียนเปิดไปหน้า Open your book page one hundred twenty-eight หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ อันนี้เป็น homework นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อ่า มาดูด้วยกันก่อนนะคะ What's her What is her hobby? Read and match จากการที่เราอ่านเนื้อเรื่องหน้าเมื่อกี้นี้นะคะนักเรียนหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก และหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็มา match คือจับคู่แต่ละคนเมื่อกี้นี้นะคะ มีใครนะเมย์ จูดี้ เดวิด ลิลลี่ มาร์ค ว่าทำอะไรนะคะ ว่า hobby ของเขาทำอะไรกันบ้าง Example ที่ครูยกตัวอย่างนะคะ เมย์เราก็โยงนะคะ match แล้วก็โยงเมย์ทำอะไรคะนักเรียน จากเนื้อเรื่องต้องดูเนื้อเรื่องหน้าเมื่อกี้ด้วยนะคะ เมย์ playing tennis เราก็โยงมานะคะ เมย์ playing tennis โอเคไหมคะ นักเรียนก็ดูแต่ละคนในเนื้อเรื่องนะคะ แล้วเราก็มาโยง match นะคะ โยงเส้นไปหาว่าแต่ละคนทำอะไรนะอันนี้เป็น homework นะคะ Are you okay? นักเรียนคงเข้าใจนะคะ อันนี้นักเรียนทำเป็น homework อ่ะเดี๋ยวข้างล่างนะคะ นักเรียน เมื่อนักเรียนโยงเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเขียนด้วยตัวเอง อันนี้ของตัวเองนะคะ What about you? ก็คือตัวนักเรียนล่ะ What do you do? นักเรียนทำอะไร อันนี้นักเรียนเขียนประโยคเลยนะคะ เช่น I อะไรคะอ่าเช่น สมมติครูก็อะไรคะ I like cooking. I like swimming อะไรเงี้ยเราก็ใส่ไปนะคะว่าเราเนี่ยชอบทำอะไรเป็น hobby หรือ free time นะโอเคครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะทำมานะคะนักเรียนไม่ผิดถูกไม่เป็นไรนะนักเรียน เดี๋ยววันต่อไปเราจะมาเฉลยกันนะคะ โอเค See you again next time. Bye bye.